หอยตายเยอะไหมครับประมาณสามสิบตัวนะครับรอบนี้ ไม่ได้เยอะนะครับ สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่เจ็ดเดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีโดยประมาณนะครับผมดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมอยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับไปดูนะครับ บ่อเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับดาวดิน จะพาทุกท่านไปทำอะไรนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมฝากกดติดตามช่อง YouTube ดาวดินถิ่นเมืองเลยช่องนี้ด้วยนะครับผม คุณจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับหลังจากที่ดาวดินได้โพสต์คลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม ซึ่งนะครับผม ช่องนี้ก็จะรวมเนื้อหาสาระของการ นะครับผมเกษตรไว้ให้ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับดาวดินก็จะพาทุกท่านมานะครับเปลี่ยนน้ำนะครับบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยกันทั้งหมดนะครับ สี่บ่อเลยครับผมแล้วก็ จะทำการคัดเลือกไซส์นะครับผม น้ำเน่า นะครับผมน้ำเริ่มเน่าแล้วนะครับผม ก็เริ่มน้อยแล้วนะครับ ก็เราจะทำการเปลี่ยนน้ำกันในวันนี้สำหรับบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ก็จะคัดเลือกไซส์ไว้ที่มีขนาดใกล้เคียงกันเอาไว้ด้วยกันนะครับผม บ่อนี้พ่อแม่พันธุ์นะครับ น้ำเริ่มเน่าเริ่มเขียวแล้วนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับผม เริ่มจากนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมก็ทำการนะครับ ปล่อยน้ำนะครับ น้ำเสียหรือว่าน้ำที่ ไม่ดีแล้วนะครับแล้วก็ ปล่อยออกเลยนะครับปล่อยให้หมดเลยนะครับผม พอปล่อยออกให้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะเอา พวกเศษนะครับ ครับเศษน้ำเศษ อาหารที่เหลืออยู่นะครับ ทิ้งนะครับผม เราก็จะทำการ ขัดบ่อนะครับ ขัดตามขอบบ่อนะครับ เราก็จะทำการ ล้างน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผมแล้วก็ ทำการคัดเลือกไซส์นะครับ เมื่อน้ำแห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ก็มาเก็บไข่หอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับนี่ ถ้าอยู่ตามนี้ ใช้มืออย่างนี้เลยครับ นะครับเอามือพอบีเอานะครับผม วางไว้บนนี้นะครับ อยู่ตามใบ ผักตบชวาครับ นี่นะครับผม เอาไปไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเขาก็ฟักเป็นตัวเองนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็จะไล่เก็บทุกบ่อเลยนะครับผม หลังจาก เก็บไข่เสร็จเราก็จะทำการนำเศษทิ้งครับ เมื่อเรานะครับผมเก็บเศษอาหารนะครับผมผักตบชวาหรือว่า อาหารที่น้องหอยเชอรี่เขาไม่กินนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อ ซึ่งก็จะมีหลายขนาดนะครับหลายไซส์นะครับ แตกต่างกันไปตัวไหนกินเก่งก็จะโตเร็วนะครับผม สำหรับหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ดาวดินถิ่นเมืองเลยช่องนี้ด้วยนะครับ หลังจากนี้เราก็จะทำการนะครับ ล้างขี้ของหอยเชอรี่นะครับผม หรือว่าเศษอาหารที่มัน เล็กๆนะครับผม เราก็จะทำการล้าง ออกเสร็จนะครับผม เราก็จะทำการนะครับ ล้างบ่อนะครับผม ตอนนี้เราทำการปล่อยน้ำออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการนำเศษอาหารชิ้นใหญ่นะครับออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนี้ก็จะทำการล้างขี้ของหอยเชอรี่ออกนะครับผม แล้วก็จะมาดูว่าตัวไหนตายก็เก็บทิ้งนะครับผม ส่วนตัวไหนขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็จะ คัดไซส์ที่มีขนาดใกล้เคียงกันไว้ด้วยกันนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วดาวดินก็จะไปหานะครับ อาหารมาให้เป็นน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนวิธีล้างนะครับบ่อก็ไม่ยากนะครับผมใช้สายยางนะครับฉีดน้ำนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ไล่ขี้ไล่อะไรออกไป ถ้าปริมาณหอยไม่เยอะนะครับเราสามารถ เก็บตัวหอยนะครับผมมาใส่ในถังไว้ก่อนนะครับแล้วเวลาล้างจะได้ง่ายมากเลยครับ แล้วก็จะได้ล้างบ่อจะได้ง่ายมากครับ แต่ถ้าปริมาณเยอะก็ ต้อง ล้างแบบนี้นะครับผม แล้วก็เพื่อเก็บหอยให้น้อยไม่รวมกันในฝั่งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยล้างตัวเขาอีกทีนะครับเบื้องต้นนี่คือล้าง พื้นตรงนี้ให้มัน นะครับสะอาดสะอ้านก่อนนะครับ แล้วก็เก็บเอาหอยเข้ามา รวมไว้นะครับ ง่ายนะครับผมเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับผมดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ตอนนี้ก็ทำการนี่ครับ ล้างหอยอยู่แล้วก็ กวาดเอานะครับหอยให้มารวมๆกันไว้นะครับ จะได้ล้างง่ายนะครับ ล้างกวาดมารวมๆกัน ถ้าขนาดตัวก็ล้างง่ายหน่อยนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับผม แต่ถ้าตัวเล็กก็ จะค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เกินความสามารถนะครับ เราก็ไว้นี่เลยนะครับ บ่อนี้ไม่เยอะนะครับผมก็เลยล้างง่ายหน่อยนะครับ นะครับ มันก็ปล่อยออกไปเลยนะครับน้ำ น้ำเสียนะครับ พวกส่วนพวกเศษอาหารพวกนี้เดี๋ยวเราเก็บอีกทีนะครับผมเก็บทิ้งนะครับ ไม่ยากนะครับเพียงเท่านี้นะครับผม บ่อนี้ไม่มีตายเลยนะครับหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ เมื่อเรานะครับผม ล้างบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะทำการขัดนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ขอบบ่อนะครับเพื่อให้ เวลาเราเติมน้ำใหม่เข้าไปแล้วก็จะได้ ทำให้น้ำสกปรกช้านะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับผมดาวดินถิ่นเมืองเลยครับ ส่วนหลายท่านถามมาว่า หอยเชอรี่นะครับตายเยอะไหมนะครับซึ่งดาวดินนะครับจะทำการเช็คว่าตายเยอะไหมนะครับก็ตอนที่เราทำการ ล้างนะครับเปลี่ยนน้ำแล้วก็ทำความสะอาดบ่อนะครับอย่างที่ท่านได้รับชมนี่เลยนะครับ อันนี้คือ นะครับชุดตัวใหญ่เงี้ยครับ ชุดตัวใหญ่แบบนี้นะครับ รอบนี้ไม่ตายสักตัวเลยนะครับนี่ ไม่ตายสักตัวเลยนะครับก็ถือว่าตัวใหญ่แล้วนะครับเท่ากับเหรียญสิบบาทแล้วนะครับไม่มีตัวไหนตายเลยนะครับผม ส่วนไซส์ขนาดเล็กนะครับผม ก็ เมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการแยกนะครับผม ไอตัวฝั่งใหญ่ๆนี่คือยังไม่ตายนะครับผมก็ รอดเยอะกันนะครับ ส่วนชุดนี้คือตายนะครับผมนี่ ประมาณสามสิบตัวนะครับที่ตายนะครับ เล็กใหญ่ปะปนกันไปนะครับผม ส่วนรอดก็เยอะอยู่นะครับ ก็จะทำการคัดไซส์ที่มีขนาดใกล้เคียงกันไว้ด้วยกันนะครับผม ส่วนพ่อแม่พันธุ์นี่ก็ตายสองตัวนะครับ ส่วนอีกบ่อหนึ่งก็คือบ่ออนุบาลหนึ่งนะครับผมครับ ก็ อันนี้หอยเชอรี่ พันธุ์สีทองนะครับเปลือกสีทองนะครับผม ถามว่ามีตายไหมก็มีนะครับผมแต่ไม่เยอะนะครับ เราจะทำการคัดไซส์ที่มีขนาดใกล้เคียงกันไว้ด้วยกันนะครับผม ให้ปล่อยพร้อมกันนะครับผมแต่การเจริญเติบโตการกินอาหารแตกต่างกันทำให้การโตแตกต่างกันไปครับ ล้างทำความสะอาดบ่อเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เติมน้ำให้กับบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับตามเดิมเลยนะครับผม ที่ยี่สิบเซนติเมตรนะครับผมความสูงจากพื้นนะครับผม ระหว่างที่นะครับผมรอให้น้ำเต็มบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับก็จะไป เก็บในส่วนของนะครับ ต้นผักชูรสนะครับมาเป็นอาหารให้น้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ซึ่งก็ ปลูกไว้บริเวณนะครับด้านข้างอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮม นะครับ ที่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวดาวดินก็จะนะครับ บุกป่าผาดงนะครับผมเข้าไปเก็บนะครับ ในส่วนของ ต้นผักชูรสนะครับผมเป็นอาหารโปรดน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนี่นะครับผม เป็นใบผักชูรสนะครับ การเก็บของดาวดินนะครับก็จะเก็บแบบว่าเอาใบแก่ๆก่อนนะครับแล้วยอดให้เขา แตก นะครับยอดขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บได้หลายรอบนะครับผม ซึ่งรอบนี้ไม่ได้ไปเก็บในส่วนของผักตบชวานะครับผมก็จะเอา นี่เลยนะครับ สะดวกแล้วก็ใกล้สุดเลยนะครับนี่คือในส่วนของ ผักชูรสนะครับ ถ้าเรามีเวลานะครับผมในการ นะครับเก็บก็อย่างดาวดินเองนะครับผมก็ นะครับเด็ดเอาทีละใบอย่างนี้เลยนะครับผมเพราะว่า จะได้ตัวก้านเขาจะได้ไม่เป็นเน่าในบ่อนะครับเลี้ยงน้องหอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองนะครับผม แล้วก็เอาทีละใบอย่างนี้เลยนะครับผม ง่ายนะครับ เขาจะกินทั้งใบนะครับกินทั้ง นะครับลำต้นในส่วนของอ่านั่นนะแต่ว่าเราก็ไม่เอาลำต้นไปเนาะถ้าเราตัดลำต้นไปปุ๊บมันก็จะไม่มีอาหารไว้ให้เขานะครับ ไว้ กินนะครับก็ให้เขา ออก แตกยอดแตกใบขึ้นมาใหม่แล้วก็เก็บไปให้น้องหอยเชอรี่นะครับต่อไปนะครับ จะได้มีหมุนเวียนนะครับให้กินอยู่เรื่อยๆนะครับ ท่านใดที่เลี้ยงหอยเชอรี่ก็ลองหามาปลูกไว้ใกล้บ้านนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ดาวดินถิ่นเมืองเลยช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับเอา ในส่วนของต้นผักชูรสนะครับโรยอย่างนี้เลยนะครับไว้ในบ่อนะครับ ถามว่าให้เยอะไหมนะครับดาวดินก็ให้ดูปริมาณหอยเชอรี่นะครับผมแล้วก็ให้นะครับเพื่อที่ว่า เขาจะได้กินนะครับหมดไปเลยนะครับผมถ้าให้เหลือเยอะมันก็จะ เน่านะครับผมแล้วก็ให้ปริมาณที่ สมน้ำสมเนื้อกับบ่อจำนวนหอยเชอรี่ของเราที่เรา ที่เรา มีหอยอยู่นะครับผม ถ้าให้เยอะเขาก็จะ กินไม่หมดพอกินไม่หมดปุ๊บอะไรน้ำเน่าน้ำเน่าเสียก็ทำให้หอยตายนะครับผม ก็ มันเอามาเติมให้อย่างนี้จะดีกว่านะครับผมวันนี้ คำแนะนำเนาะเรื่องการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ วันนี้นะครับนอกจากมีนะครับใบผักชูรสนะครับผมที่ดาวดินเอามาให้แล้วนะครับก็ เมื่อกี้ไปเจอในส่วนของ ใบมะละกอนะครับผมก็เอามาด้วยนี่เป็นใบมะละกอนะครับนี่ แล้วก็เหมือนกันเลยครับปล่อยๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเขาก็มากินของเขาเองนะครับผมไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับนี่ ปล่อยไว้ครับแบ่งกันไปนะครับผม นี่ครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ สำหรับภารกิจวันนี้นะครับเปลี่ยนน้ำนะครับบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผมที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมทั้งนะครับ นำอาหารมาให้เขานะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีให้ดาวดินถิ่นเมืองเลยเสมอมานะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ